สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ในเกม Subway กัน นั้นจะเริ่มในไม่นานนี้แหละ 3 2 1 ไป วิ่งแล้ววิ่งวิ่ง โอ้ตำรวจ ขออภัยเรื่องการแหลกด้วย ต้องวิ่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 ง วิ่ง จะรอดกี่โมง แหลกขนาดนี้ต้องขออภัยจริงๆ แหลกอะ ตอนมันกระโดดไปกระโดดมา มันเหมือนอะไรจิ้งเหลนตัวสีฟ้า เนี่ยดูนะ <laughs> เหมือนเลย เอ้ย แอบแหลกนะแอบแหลกแต่พอวิ่งได้ แอบหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลเอามาดิหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลเออแอบกลัวหลบแบบดิจิตอลไม่โดนไม่โดน ทำไงก็ไม่โดนหรอกเพราะฉันหลบเก่ง เดี๋ยวทุกคนได้เห็นสภาพแน่นอนตอนมันโดนรถไฟชนน่ะ มันเหมือนอะไรนะ เหมือนตอนโดนรถทับอะจะเป็นแบบนั้นเลยเหมือนเลย กระโดดเลยกระโดด ไม่โดนไม่โดนทำไงก็ไม่โดนไม่ได้แอมฉันหรอก เอ้ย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  หมุนอย่างรวดเร็ว ตึ๊บตึ๊บไม่โดนไม่โดนโอ้ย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  วิเรามีรองเท้าแล้ว โดดอย่างสวยงาม เอ้ยวิ่ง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 ว้าย อุ้ยอุ้ยเมื่อกี้โดนเกือบโดน ถ้าโดนไม่คิดจะสภาพเลยนะว่าจะเป็นยังไงอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่โดนทำยังไงก็ไม่โดน โอ้โหแหลกแหลกจริงขอโทษ ที่แหลกนะทุกคนแหลกมากเรียบร้อย เอ๊ะ <laughs> ตายตายค่ะที่ โอ้ยไม่เป็นไรเริ่มตามใหม่ได้ มาเราแก้ตัว3 2 1ไป มาสิตำรวจเราวิ่งเลยนะเราบินเลยนะ มาสิ แน่จริงก็มาดิครับ ไม่กลัวหรอกทำยังไงก็ไม่กลัว วิ่งไปอย่างรวดเร็วกระโดดตึ๊บตื้อไม่โดนไม่โดนโอ้โหและอยู่อย่างเร็วมาก เร็วมาก ตอนนี้อย่างเร็วเลย โห กระโดดสวยงามฮึบโอ้หยิบสเก็ตบอร์ดโชว์เลยนี่ เคยเล่นสเก็ตบอร์ดมา5 ปีแล้วยังไงก็ได้เอ้ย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  อุ้ยอุ้ย อุ้ยสวัสดีครับพ่อฟ้ารักพ่อนะ ไปแล้ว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 หนีเลย เฮ้ยได้แล้วสวยงาม มีไอรอนแล้วเราจะได้บิน ไปตลอดกาลไปตลอดกาลอ้าว อ้าวอุ้ยดีนะที่มันไม่ได้เบรกตอนชนเนี่ย แล้วเราวิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่งเปิดตัวนักวิ่งโอลิมปิกอันดับหนึ่งของเราในวันนี้ ก็คือจิ้งเหลนสีฟ้าของเรานี่เอง เราบินไปอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้แหละเรา จะรอดไหมเราจะได้เยอะกว่าเดิมแน่ โหเยอะมากทุกคนระยะทาง ดูอย่างเยอะทุกคน ยาวมากต้อง50,000อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวัสดีครับพ่อฟ้ารักพ่อนะอุ้ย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 ตาย ตายอีกแล้วเราเริ่มใหม่ได้ แต่ไกลมากต้อง60,000ไปแล้วโอ้โหได้ไอรอน อ่ะได้เวลาตาสุดท้ายแล้วอ้าว เอาใหม่ มาตาสุดท้ายแล้วทุกคนไป กระโดดสิครับรออะไร รับสีฟ้าไม่ทันไม่เป็นไรเราวันนี้ก็ได้ กระโดดยังสวยงามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลบไปก่อนหลบไปก่อน เกือบไปเกือบไป เขาเรียกหนทางนี้ว่าหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลฉันไม่ยอมตายไม่ยอมตายมาดิมาดิครับ ก็มาดิครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาดิมาดิครับ ไม่กลัวตายอยู่แล้วล่ะครับนอนๆไม่กลัวตายยังไงก็ไม่ตายคนอย่างเราไม่เคยตาย เพราะเราเป็นอะไรก็ได้ อะไรอ่ะ อ๋อที่โบกที่มันเป็นดาวข้างบน ยัง ตายอีกแล้ว ไม่เราถูกตำรวจจับ เสียดาย นั้นตาสุดท้ายขออีกตาหนึ่งขออีกตาหนึ่งนะไป เราเริ่มต้นแบบเรียบง่ายขอเบิ้ล3ละกัน ไปแล้วหนึ่งอุ้ยเกือบ ฉันไม่ยอมเละเป็นโจ๊กแน่ถ้าเป็นฉันนะฉันไม่ยอมนะ แต่ฉันเป็นเละเป็นโจ๊กไป3-4 ครั้งแล้วมั้ง อะไรอะลองกดดู ฮะ อย่าไปแคร์เพราะเรามุ่งหน้าสู่อนาคตให้ได้ เพื่ออนาคตเราไล่รองเท้าแล้ว เอ้ย แน่แน่แน่แอะเก็บไปก่อนเก็บไปก่อนกูไม่กระโดดกูจะตาย เธอสกา อุ้ยเสียวเสียวเสียวเอ้ยมานี่มานี่ครับ ไม่โดนไม่โดนอ่ะไม่โดนไม่โดนไม่โดนอ่ะไม่โดนนะมานี่ก็คนมาจูเก่งอ่ะขาฟู มาดิเอ้ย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 เฮ้ยเอามาดิเอ้ยไม่โดนไม่โดน ก็รอดอยู่แล้วอะ ก็คนมันเล่นเกมเก่งอะ เล่นเกมเก่งจนชำนาญแล้วอะ อุ้ยสวัสดีค่ะพ่อฟ้ารักพ่อนะอุ้ยไม่กลัว ตามล่าไม่ได้หรอก ไปไปไปทุกคน เรา ต้องเอาตัวรอดให้ได้ก่อนที่จะอวด ต้องเอาตัวรอดให้ได้ก่อนที่จะอวดเพราะฉะนั้น ต้องมุ่งหน้ามุ่งหน้ามุ่งหน้าเอ้ยเอ้ยเก็บกุญแจว้า ตาย ไม่ เดินตำรวจจับอีกแล้ว ครั้งนี้เราต้องช่วยให้นี่พ้นทางจากตำรวจให้ได้เพราะเราเป็นสายป่วน มาดูกันว่าข้างหน้าจะเอาตัวรอดได้ไหม